สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับก็มาเจอกับคุณครูทิวานะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ที่คุณครูหยิบยกมาในเรื่องสาระสังคมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเหตุการณ์วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันบางคนก็รู้แล้วเนาะว่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะครับ สิบสี่ ตุลา นะครับก็อาจจะได้ยินประวัติมาบ้างพอสมควรแต่วันนี้เรามาสรุปร่วมกันนะครับนิดหน่อยนะครับ อ่ะสองหน้านะ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก นี้นับเป็นเหตุการณ์วันมหาวิปโยคของไทยคำว่าวิปโยคนี่หมายถึงอะไรลูก วิปโยคก็คือวันที่มันไม่ดีวันที่มันไม่น่าจดจำวันที่ไม่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยวันที่เลวร้ายอะไรประมาณนี้ นะครับเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองของไทยเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มปัญญาชนนิสิตนักศึกษานักเรียนหรือผู้ที่มีความรู้เนี่ยและประชาชนได้รวมตัวกันเป็นจำนวนมากเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยให้รัฐบาลเนี่ยใช้รัฐธรรมนูญนะครับมาบริหารประเทศและส่งผลให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่นั้นจนมาถึงปัจจุบันและก็ปัจจุบันก็พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ การเคลื่อนไหวทางการเมืองดังกล่าวนะครับเป็นผลมาจากพัฒนาการในช่วงเวลาที่ผ่านมาพัฒนาการทางด้านการศึกษาก็ขยายตัว หลายคนก็มีโอกาสได้เรียนต่างประเทศใช่ไหมลูกอ่า ก็ทำให้เกิดความรู้อยากจะได้ประเทศที่หาให้ตัวเองเนี่ยพัฒนา เราไปเรียนรู้เห็นประเทศอื่นพัฒนาอังกฤษเขาก็พัฒนาเขามีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยเราก็อยากให้พัฒนาเช่นเดียวกันกับเขานะครับ จนมาถึงรัฐบาลจอมพลถนอมขจร กิติขจรนะครับบริหารประเทศได้ในระยะหนึ่งก็เกิดการแตกแยกนะครับรัฐบาลถูกโจมตีจากสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มาจากจากการเลือกตั้งนะครับตัวย่อก็คือสสนะครับ ก็สสเนี่ยโจมตีรัฐบาลก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลตอนนั้นค่อนข้างว่าจะเหมือนเผด็จการนะครับก็เป็นทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้พอไม่พอใจแล้วทำยังไงรัฐบาลก็ยึดอำนาจกันเลยนะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญและปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญประกอบราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งให้ยึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเลยหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนิติบัญญัติการใช้อำนาจกฎหมายการบริหารและก็ตุลาการก็ให้กับนายกเพียงแค่คนเดียวเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าถ้าทำแบบนี้ก็คือระบอบเผด็จการใช่ไหมครับเผด็จการทหารทหารมีอำนาจในการสั่งให้เราทำนู่นทำนี่ทำได้หมดนะครับ การที่รัฐบาลได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนนิสิตนักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอาจารย์นักกฎหมายก็รณรงค์กันเรียกร้องให้ใช้รัฐธรรมนูญโดยเร็วรัฐบาลก็โต้ตอบโดยการ จับกลุ่มผู้เรียกร้องผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำเนี่ยตั้งข้อหาว่าบ่อนทำลายชาตินะครับก่อความไม่สงบ ก็จะประมาณนี้ นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยได้เรียกร้องนะครับให้ปล่อยตัวนะครับปล่อยตัวไอ้คนที่เป็นแกนนำเนี่ยนะนะครับรวมทั้งเรียกร้องเพิ่มเติมโดยขอให้รัฐบาลเนี่ยกำหนดเวลาที่จะประกาศใช้รัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับรัฐบาลไม่ยินยอมนะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของพวกนิสิตนักศึกษานะครับ ก็ได้มาชุมนุมกันเป็นจำนวนมากในวันที่ สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก และได้เดินขบวนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผ่านถนนพระราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมายังลานพระบรมรูปทรงม้านะครับรัฐบาลได้จัดตั้งกองบัญชาการ กองบัญชาการผสมเพื่อปราบปรามการจลาจลในครั้งนี้ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก กลุ่มผู้เดินขบวนได้ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารได้นำไปสู่ความวิกฤตและก็สิ่งที่มันเลวร้ายนะครับ แต่ว่าฝ่ายรัฐบาลก็มีอาวุธปราบปรามที่ร้ายแรงนะครับที่ร้ายแรงนักเรียนก็นึกขึ้นดูว่าเป็นอะไร คุณครูต้องมองว่าปืนแน่นอนนะครับ และนักศึกษาประชาชนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมายนะครับรวมทั้งสถานที่ของราชการนี่ก็โดนเผาไปหลายแห่งวันที่ สิบสี่ ตุลาจึงจัดว่าเป็นวันที่ ขนานนามว่าเป็นวันมหาวิปโยคของไทยเลยก็คือวันที่เลวร้ายไม่น่าจดจำเลยนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้จบลงได้ยังไงก็คือ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานพระราชดำรัสผ่านวิทยุหรือโทรทัศน์นะครับระงับเหตุการณ์ที่รุนแรงทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้สงบเรียบร้อย ไปได้ในที่สุดส่วนนายกรัฐมนตรีถนอมกิติขจร แล้วก็ลูกน้องนะครับจอมพลประภาสจารุเสถียรและก็พันเอกณรงค์กิติขจรก็ได้ทานเดินทางออกต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นการจบของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับคุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ